สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน Blockman Go ของ Map Bed Wars นะ อ่ะ วันนี้ก็มีการอัปเดตนะ ไม่ใช่อัปเดตหรอก อัปเดต คือซึ่งอัปเดตมานานแล้วแหละ ผม ผมเพิ่ง <laughs> เข้ามาดูแล้วเนี่ย แล้วแล้วในล็อบบี้อ่ะ ไม่มีใครสักคนเลย เออ แล้วผมก็จะมาเลือกบอกมาเล่า เกี่ยวกับใต้คอมเมนต์ของหนึ่งเดือนที่แล้วนะ อืม อ่ะ มาที่กิจกรรมก่อนเลย <laughs> กิจกรรมอันนี้คือ เป็นกิจกรรมของฮาโลวีนนะเนี่ย โอ้โห คือเตียงแต่ละสีอาจจะมีผีอยู่นะเนี่ย อย่างเช่นถ้าเราเป็นสีแดงใช่ไหม ไปบุกเตียงสีฟ้า แล้วตรงผีอ่ะ มันจะไม่ไล่ล่า มันจะมาไล่ล่าถาวรเลย จนกว่าเราจะฆ่า เออ ง่ายๆแค่นั้นเอง อ่ะ แล้วก็ก็จะมาสรุปกับใต้คอมเมนต์เลยนะ อืม ผมใช้อีกเครื่องหนึ่งดูนะ <laughs> ผมขี้เกียจใช้เครื่องนี้ดูอ่ะ มันช้า มันเสียเวลาเกินอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมอ่านเลยแล้วกันนะ คอมเมนต์แรกเลย อืม อืม คอมเมนต์แรกชื่อว่าไทย ไหนอ่านดูสิ แบบตีไข่เขาเอาออกแล้วเหรอ อืม แบบตีไข่เหรอ <laughs> คือผมหาพรรคพวกไม่ได้ไง ผมก็เลยไม่อัดอะ หาพรรคพวกไม่ได้ ก็มีแค่นี้แหละของของตีไข่อ่ะ คือคือผมหาพรรคพวกไม่ได้ไง ผมก็เลยไม่อัด <laughs> ไม่มีพวก ผมมีแค่สองคนเอง แต่ตอนนี้มีสามแล้ว มีคนเข้ากลุ่มผม ของผมละ กลุ่มตีไข่นะ อืม แบบไข่ อ่ะ คอมเมนต์สองเลย อืม คอมเมนต์สอง เออ ชื่อว่าคิง <laughs> ชื่อว่าคิงเหรอ <laughs> พิมพ์ว่าอะไรวะ เอ็กซ์ ดี เหรอ เออ ช่างมันเถอะ ไร้ประโยชน์ <laughs> ไร้ประโยชน์ อันนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค คอมเมนต์สาม เออ อันนี้ไม่มีอะไรเหมือนกัน คอมเมนต์สี่ ไหนดูสิ ชื่อว่าอะไรเนี่ย อืม คอมเมนต์ที่สี่ ชื่อว่าวันนะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อว่าหนึ่ง ทำไมพูดไม่ชัด เลยครับ ผมก็บอกแล้วไงว่าลิ้นผมพัน <laughs> ลิ้นผมพันกันแล้วน้ำลายผมมีเยอะเกินไปด้วยไง ผมก็เลยพูดไม่ชัดได้แบบนี้แหละ หรือไม่ก็เป็นที่อัดเนี่ย ผมพูดชัดสุดได้แค่นี้แหละ <laughs> หรือได้ผมตะโกนเลยอ่ะ <laughs> หยอกหยอก โอเค ต่อไปคอมเมนต์ ที่เท่าไหร่วะ <laughs> โอเค ต่อไปคอมเมนต์ที่ห้า ไหนชื่อ ขอดูชื่อเต็มๆเลย ขอแป๊บหนึ่งนะ โอเค ครับ อืม คอมเมนต์ที่ห้าชื่อว่าบ๊อบแมโกบาทนะ <laughs> สู้กับผม ไหมสู้ไม่ได้แน่ อ่าหมายถึงใครเหรอ ผมหรือว่าอันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อันดับหนึ่งแล้วนะ อ่า ขอดูก่อนว่าชื่ออะไรนะ <laughs> ตอนผมยังไม่ได้ผมดูอยู่นะ อ่า ชื่อ อี สีน่ะ ผมไปเจอแมปแปลงร่างมาแล้วเนี่ย ไอคนชื่อ อี สีน่ะ ง่ายเกินไปเปล่าฮะ ง่ายเกินไปเปล่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเค คอมเมนต์คนต่อไป อืม คอมเมนต์ที่หกนะ อ่ะ คอมเมนต์ที่หก ชื่อว่า วาย ที <laughs> วัดอาซี ไหนดูสิอ่ะ พอพูดอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งเลยนะ ถ้าจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง ยังอีกไกล หาหมายถึง ผมเหรอ ถ้าเป็นผมก็ ก็จริงนะ ถ้าอันดับหนึ่งอะ คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยล่ะ ก็จะอันดับหนึ่งอะ มันอีกไกล ไกลมากๆเลยล่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เล่นยาก ยาก ยากจริงอันเนี้ย เล่นยาก อันเนี้ยเข้าใจอยู่ มา ขอดูคำคอมเมนต์ของอันดับหนึ่ง <laughs> หนึ่งเดือนที่แล้วนะ ไหนดูเซ่ ผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะ <laughs> ไปดูเองแล้วกัน อืม <laughs> ตอน ตอนหนึ่งเดือนที่แล้วผมก็สงสัยว่าไปแฮ็กรหัสมาหรือเปล่า แต่ผมอ่านดูแล้ว รหัสผมเองครับ อีเมลผม เมลที่ใช้พิมพ์คอมเมนต์ ฮ่าฮ่าฮ่า ลองเล่นได้ อืม โอเค ผมก็เข้าใจแล้ว ก็มาสรุปแค่นี้แหละ ผมก็มาดัดแรงรอบหนึ่ง <laughs> มา อุ้ยอุ้ยเกือบลืมรับของ โอเค โอเค เราเดินมาจากไหนนะ <laughs> อยู่ดีๆก็เดินกลับเฉย มาเริ่มเลย ไม่ชวนเชิญไข่ทั้งนั้น วันนี้เอาจริงเออ เงื้อฮ่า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  เออใช่ ถ้า <laughs> ถ้าเล่นตอนตีสองนะ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเลย คือบอท คือบอทอะนั่นแหละ <laughs> เขาบัฟให้มันโหดขึ้นเนี่ย เนี่ย อย่างสมมติทีมเขียวเนี่ยเป็นบอททุกคนเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ หรือไม่ก็เผลอๆมาเองอะ คือบอทอะเดินเร็วขึ้น <laughs> แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แค่ตีเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้นแค่นั้นเอง ผู้เล่นใหม่นี่ร้องไห้แน่ <laughs> ร้องไห้แน่นอน ผู้เล่นใหม่อ่ะ ผู้เล่นเก่าก็ เออแล้วไป <laughs> ก็แค่นั้นแหละ อืม เปิดไมค์อยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้เปิดไมค์ร้องไห้เลย ที่อ่านไป โอ้โห ไม่ผมไม่ป้องกันแล้วกันนะ ผมไม่ใช่สายป้องกัน <laughs> อืออือโอ้โห จะรีบไปไหนวะเนี่ย กำลังจะสมมุติ <laughs> ทีมเขียวเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ข่าก็ข่า หืม มาดิ มาดิ โอ้ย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  อืม หนาเกิน หนาเกิน เตียง โอ้ย โอ้ย ตึงเกิน ตึงเกิน โอ้โห ตีทีละหกเลยเหรอ <laughs> อืม และแอปเปิลอีกสามมาจากไหนอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นอันนี้แน่เลย skill อันนี้ที่ผมสุ่มไป ไปก่อนจะเริ่มอัดอะโอ้ไม่นะ มาบุกแล้วอ่ะ เฮ้อหม่อมแอ อย่าทำหรูเลย <laughs> โอเค โอเค ใครอยากสนใจเข้ากลุ่มไข่ โหมดไข่นะ นี่กลุ่มของผม เพิ่งสร้างมาเอง มีมีแค่สามคนเอง <laughs> ใครสนใจอยากเข้าร่วมก็เข้าได้เลย แอดผม แอดผมด้วย เป็นผู้เล่นอดีตเมื่อสี่ปีที่แล้วมันน่าลำบากจริงๆเลย เออ <laughs> รหัสเก่ามา <laughs> น่าร้องไห้เลย เนี่ยแหละคือรหัสเก่าผมเนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้ตั้งรหัสผ่านไว้ไง ผมก็เลยเชื่อไม่ได้ ผมรู้แต่ ไอ ดี รหัสผ่านผมไม่ได้ตั้งไว้ <laughs> น่าร้องไห้เลย สมัครอีเมลก็มีผล ต้องตั้งรหัสผ่านเท่านั้น เออ ไม่น่าเลยเรา อุตส่าห์เล่นมาสี่ปีแล้ว ต้องมาเล่นใหม่เลยอ่ะ อันนี้รหัสสามแล้วเนี่ย รหัสสองผมสมัครอีเมลไว้แล้ว แต่ผมไม่เล่นแล้ว <laughs> ขี้เกียจฟาร์ม ผมก็เลยสร้างรหัสใหม่เนี่ยแหละ เนี่ย อันนี้คือรหัสอีเมลนั่นแหละ เนี่ยรหัสอีเมลที่ผมสมัครไว้ ฮึ อ๋อ <laughs> แม่งยังมาแอดรหัสอีเมลอีก เพื่ออะไร เพื่ออะไรโตโน่ โว้ โว้ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลย ไอ้สองรหัสเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปสนใจเลย ไม่พาไปดูหรอก บอกไว้ให้ ให้ห้าไลค์ก่อนเดี๋ยวถึงจะพาไปดู ชอบเด้งออกตลอดจัด ต้องเคลียร์เพื่อนและ โอ้ใช่ <laughs> ไอคนนี้แม่งโคตรชั่วเลยอ่ะ ใช้ ใช้โปรเกมนะเนี่ย โคตรชั่วเลย อืม เล่นอะไรดีอ่ะ อ๋อแทบจะไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ อืม ไม่ต้องไปพาแบบตำรวจเนาะไม่เล่นแน่นอน <laughs> ใครใครแม่ใครแม่งอยากให้ผมเล่นนะผมไม่พาผมไม่ไปเล่นแน่นอนหรอก <laughs> ผมไม่ชอบแบบตำรวจ โอ้ คนไทยป สี่ชื่อเฟรม แป๊บหนึ่งนะใหม่ให้ดู มา เฟรมเริ่มเกมเลย อ่ะนั้นรอก็ได้ <laughs> เฟรมป สี่ จริงเปล่า โอ้ ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้ง โอเคเฟรมไม่เล่นใคร <laughs> ชวนผมเล่นสกายบ็อกแทนเนี่ยโอ้ ยิ่งจนอยู่ด้วยเดี๋ยวตอนนี้ เออ น่าเบื่อจัดเลย เออตายก่อนแป๊บ นี่บินได้แล้ว <laughs> โอเค มาไปบ้านเฟรมก่อนแล้วกัน ตุ๊ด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  มันอยู่ไหนวะ อืม หาเจอแล้ว อืม ว่าแล้วถึงว่าทำไมเลเวลบ้านแปลกๆ <laughs> ใส่ใส่อะไรไปวะเนี่ย สกายบ็อกก็ ก็ทำมาดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่สำหรับผมมันรู้สึก <laughs> รู้สึกแย่เลย <laughs> ตอนนี้โคตรจนเลยอ่ะตอนเนี้ย <laughs> อย่าบอกจะมาคุยเรื่องแรกของแล้วโอ้ยที่คนอันนี้รหัสเก่าผมก็มี เออ อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ โอ้ my god ยี่สิบนาทีผมเลิกอัดนะ <laughs> เลิกเลย เดี๋ยวมาต่อ ผมก็อ่านในเกมได้นะ แต่ว่า <laughs> ผมปรับคุณภาพไม่ได้ไง ผมก็เลยไม่อัด ในเกมเนี่ยมันอัดได้ ผมใส่เอฟเฟกต์ได้เนี่ย อ่ะ อย่างเอฟเฟกต์สภาพอากาศเนี่ย นี่ความมืด ว้าว yes อันนี้ออร่า ออร่าผีเสื้อ อู้เอานี้ดีกว่า สวยดิ <laughs> ขวางหน้าจอดิ เรียงคำแบบ <laughs> ก็เข้าใจอยู่นะ โอ้โห ผมเชื่อได้เปล่าเนี่ย <laughs> ผมเชื่อได้เปล่าเนี่ย เออ แล้วสัตว์เลี้ยงเอามาไงอ่ะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ ฮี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 อ้าว อืม เฮ้เฮ้เฮ้ เอาสิอ่ะ โอ้ เรื่องมากจังวะ เรื่องมากจัดเลย เออ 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 แล้วก็เออ ผมแทบจะจนแล้วนะเนี่ย แทบจะไม่มีอะไรแล้ว เอาเงินเนี่ย เอาเงินได้ไหมอ่ะ เงินผมฟาร์มได้นะ ของอ่ะ ผมแทบจะจนอยู่แล้วเนี่ย โลภมากจริงๆเลย เฟรม เฮ้ย ทำเงินต่อปะ <laughs> ทุกคนคิดว่ายังไงดี <laughs> ผมต้องทำเงินต่อไหมเนี่ย เอาเงินมาแลกกับของแทนอ่ะ แต่มันก็ดีนะ เอาเงินมาแลกกับของอ่ะ มันก็มีประโยชน์อยู่ เนี่ย ผมอัปเกรดอันเนี้ยเต็มหมดแล้ว ซึ่งดีเลย ได้มาได้มรกตเยอะ <laughs> ผมจะเกือบ ผมเกือบจะพูดว่ามรณะแล้ว <laughs> โอเค โอ้ย ไม่ใช่ คนไทยในสกายบล็อกแทบจะไม่มีเลยอะ เฮ้ย ขอร้องเถอะ ตอนนี้จนแทบแย่แล้วเนี่ย เงินผมมีเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ล้านห้าเหรอ หมื่นหนึ่ง อ่า สี่แสนได้ไหม สี่แสนได้ไหม ขอร้องเถอะไม่เอาของ เอาเงินได้ไหม ตอนนี้จนแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแล้ว โอ้โหบ้า บ้าหกแสนเลย ไม่เอาของ เอาเงิน จนแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ย มา ล้านหนึ่งไปเลย ล้านหนึ่งไปเลย อ่ะ พอใจยัง พอใจยัง ไม่เอาของ แล้วผมพิมพ์ช้าเลยนะ อ่ะ พอใจแล้ว แน่ใจนะ <laughs> ล้านหนึ่งไปเลย เออ พอใจแล้ว ใช่ไหม ไม่พอใจนี่ไม่เอานะ ไม่มีของ โอ้ย อ๋อ ผมลืมดูเวลา อ่ะ งั้นก็ ลาก่อนแค่นี้นะครับ บ๊ายบายหาฟู